ไปดูกันต่อเลยดีกว่านะคะใจแฟนคลับกันบ้างนะคะ น้องกั้งแล้วก็ซีดีค่ะ ไปอัดรายการเพชรลาม่ากันมาค่ะ ก็คู่นี้นะคะเป็นคู่จิ้นนะคะ ที่แฟนคลับเยอะมากจริงๆค่ะ วันไปเชียร์นี่ก็ไปกรี๊ดกันสนั่นลั่นฮอจริงๆแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาน้องซีดีก็มีงานอีเวนต์ด้วยนะคะ ที่แฟชั่นไอแลนด์แต่ว่าเก็บไว้ดูแล้วกันนะคะ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะได้มากรี๊ดกันได้มาโอ้โห สนั่นลั่นจอกันเลยทีเดียวละค่ะ เราไปดูความฟินนะคะ ของทั้งคู่กันเลยดีกว่านะคะกั้งคาวาอี้ซีดีเด็กแรด อันนี้ชื่อบ้านคู่นะคะ ที่เขาตั้งกันมาค่ะ จะน่ารักกันขนาดไหนไปดูกันเช้านี้เลยค่ะ ไปดูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับ
กั้งคาวาอี้ซีดีเด็กแรด
ว้า
ครับผม
จำได้แล้วชื่อบ้านคู่
ว้า
จ้ะ
ใช่ครับ
สรุปแรดไหมคะ
ชื่อยาวมาก
<laughs> อะไรนะครับ
แรดไหมคะ
ถามกี่รอบแล้ว <laughs> ล้อเล่น
อุ้ย ก็
ต้องขยี้ต้องขยี้
ล้อเล่น
อ๋อค่ะแต่วันนี้ได้มาออกรายการเพชรลาม่าเป็นไงบ้างคะได้โชว์ด้วยกันแล้วก็มีทอล์กโชว์ด้วยไหมสัก
ครับผม
สนุกดีครับสนุกดีครับผมพูดก็รู้เรื่อง
ครับ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เออไม่รู้ครับ
ตื่นเต้นที่ได้อยู่กับพี่กั้ง
ฮะ
เลยพูดไม่รู้เรื่อง
ไม่ครับไม่
ไม่ใช่
ปกติครับปกติพูดไม่รู้เรื่องปกติครับ
ปกติคืออะไร นะครับเหมือนมาถ่ายรายการนี้รายการที่เราดูอยู่แล้วด้วยแล้วก็เรารู้สึกว่าเหมือนรายการจริงๆเราจะดูอลังการใช่ไหมครับตอนแรกเราก็จะมีกดดันนิดนึงว่าเฮ้ยเราจะเล่นได้ไหมอะไรได้ไหมแต่พอพี่ณวัฒน์เข้ามาบอกว่าเต็มที่เลยเป็นยังไงเป็นตัวเองเลยไงแล้วก็โอเคก็เลยแบบว่าสนุกมากเลยครับแล้ว
ค่ะได้มาพูดคุยถึงการมาเป็นเดอะสตาร์ด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับก็พูดคุยว่าแบบเป็นไงเป็นมายังไงอะไรอย่างนี้ครับผมก็
อาจจะแบบว่ามีแบบในบ้านเนี้ยรู้สึกท้อตอนไหนหรือว่ารู้สึกแบบว่าได้กำลังใจยังไงก็คือเหมือนแบบมาคุยเรื่องราวให้คนที่อาจจะได้ดูเดอะสตาร์แต่ว่ายังไม่รู้ความรู้สึกของเราครับผมเราก็มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รู้
ก็แฟนคลับบ้านคู่กันก็มาเลย
ครับ
มาเต็มเลย
เป็นไงบ้างคะกรี๊ดสนั่น
กรี๊ดสนั่นครับ
คริสนัน summer sale <laughs> ครับผมก็รู้สึกดีใจนะดีใจเหมือนพอมาแล้วรู้สึกมีแฟนคลับที่แบบคอยให้กำลังใจเราแล้วเจอเยอะขนาดนี้เป็นอะไรที่
ครับ
ตื่นเต้นมาก
เป็นอีกหนึ่งงานที่ได้ออกด้วยกัน
ครับผม
ใช่ครับ
แฟนคลับเขาชอบอะไรกั้งคาวาอี้ซีดีเด็กแรดเนี่ย
อะไรครับ
เขาชอบอะไร
ชอบอะไร
โอ้ยอันนี้อยาก
ยาก
จะให้พี่ฝากถามแฟนคลับเหมือนกัน
ได้นะ
ใช่ครับ
อยากรู้เหมือนกัน
ว่าหลายแบบว่า
ถามด้วย
จริงๆแล้วใช่ครับผมแต่ว่าเขาอาจจะเป็นเห็นว่าเราเป็นสายเต้นเหมือนกันแล้วก็อาจจะแบบว่ามีความคล้ายกันอยู่เยอะชอบร้องชอบเต้นแล้วก็ตอนมาเต้นอย่างงี้ก็แบบว่าเหมือนรู้สึกเข้าขากันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะเป็นว่าหน้าน้องเขาอาจจะแก่เท่ากั้งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยใช่เปล่า
<laughs> ไอ้ไม่อันนี้เป็นสิ่งที่เขาขยี้ในรายการเราเลยเอามาเล่นต่อ
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ เขา เขาไม่ได้เห็นเป็นขาวกับดำเหรอ
อ๋อ
รู้ละว่า
<laughs> ล้อเล่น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 
ยิงหยางยิงหยาง
รักหลอกถึงหยอกเล่นครับ
นั่นแหละครับผม
น้องพี่เมย์มารับยังคะ
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่จะเปล่งประกายงดงาม ฉันจะไม่ท้อเพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป ดาวจะเต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมายที่พอให้ดาวได้ดู
แม่นะคะหล่อทั้งคู่ฮอตทั้งคู่นะคะ ก็ขอเชียร์ด้วยละกันค่ะ วันนี้เขาก็จะมีงานเปิดช่องด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะสำหรับเวทีเดอะสตาร์ว่าจะได้ถ่ายทอดช่อง 9 หรือเปล่า เพราะมีข่าวบอกว่าอนาคตนะคะ จะ bye bye ช่อง 9 ตามทรูไปแล้วนะคะ ไป on air ในช่องของตัวเองนั่นเองค่ะ